ทีมใดประเทศไหนคือผู้ทรงอิทธิพลตลอด ห้า ปีของวงการ ROV สวัสดีค่ะตังตังปังนะคะ วันนี้นะคะตังตังก็ได้มีข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ ROV มาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยค่ะ ROV หรือว่า เอ โอ วี เนี่ยนะคะ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เนี่ย ที่บริษัท Tencent นะคะ ได้ร่วมมือกันพัฒนากับ Tmall ในชื่อเกม เอช โอ เค ที่มีชื่อเสียงมากในประเทศจีนเลยค่ะ หลังจากที่ได้เคยขอความร่วมมือจาก Riot ไปก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าได้โดนปฏิเสธมา Tencent เนี่ยนะคะ จึงได้ซุ่มพัฒนาเกมในมือถืออย่างแพร่หลายเลยค่ะ กด skill ง่ายเข้าถึงทุกเพศทุกวัยได้อย่างรวดเร็วเพราะก่อนหน้านี้นะคะ เกมที่มีการแข่งขันสูงกันในส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นในรูปแบบของ พี ซี ซะมากกว่า หลังจากที่มีมรสุมมากมายในเรื่องการก๊อปเกมนะคะ ทาง Tencent เนี่ยจึงได้ออกเกมมาใหม่ค่ะ ซึ่งมีชื่อว่า ROV หรือว่า เอ โอ วี ที่เรารู้จักกันในตอนนี้นั่นเองค่ะ โดยปรับแผนที่แล้วก็ตัวฮีโร่ให้เป็นแบบฉบับของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ และยังอ้างอิงกับบุคคลประวัติศาสตร์ในตำนานของแต่ละประเทศด้วยนะคะ เพื่อให้เข้าถึงบุคคลที่ชื่นชอบในตำนานได้มากค่ะ พอเราพูดถึงทีมหรือว่าประเทศที่มีอิทธิพลต่อเกม และก็สังคม ROV มากที่สุดนะคะ ก็จะมีดังนี้เลยค่ะ ROV เนี่ยนะคะได้เริ่มเดบิวต์ในปี สองพันสิบห้า หรือ สองพันสิบหก ช่วงนั้นเนี่ยประเทศที่เล่นในกลุ่มแรกๆก็จะมีไทยไต้หวันแล้วก็เวียดนามค่ะ ยังไม่ได้มีทีมหรือว่าประเทศที่ขึ้นมาเป็นไอดอลในวงการเกมเลยนะคะ แต่พอปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็ได้มีการแข่งขันระดับประเทศค่ะ ก็มีทีมเบคอนที่คว้าแชมป์ที่เวียดนามไป นั่นคือทีมประเทศไทยนั่นเองค่ะ เย้ สร้างชื่อเสียงในวงการได้อย่างกว้างขวางมากเลยนะคะ มี ROV เข้ามามีบทบาททั้งสตรีมเมอร์ เกมเมอร์ ยูทูบเบอร์ ซึ่งผุดผู้เล่นโค้ชทีมหน้าใหม่ จึงยกให้ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย คือปีแห่งแชมป์เบคอนไปเลยค่ะ พอย่างเข้าปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นปีที่ สาม ของประเทศมหาอำนาจ ROV ได้ก่อตั้งลีกอย่างจริงจังค่ะ มีทั้งสปอนเซอร์ มีแคมป์ แล้วก็มีระบบการจัดการงานอย่างมืออาชีพด้วยนะคะ และปีนี้เองค่ะที่ J Team ของไต้หวันเนี่ยก็ได้คว้าแชมป์ระดับนานาชาติ และผลักดันผู้เล่นอย่างยูชอน นิว แล้วก็สตาร์มาเป็นผู้เล่นทรงอิทธิพลอย่าง carry ป่าอย่างจริงจังค่ะ แม้ว่าในปีนี้นะคะก็จะได้มีผู้เล่นจากทางเกาหลีเข้ามาเฉิดฉายในรายการของ เอ ดับเบิลยู ซี จึงจะขอมอบ เอ็ม วี พี ในปี สองพันสิบแปด ให้กับ J Team แห่งไต้หวันไปเลยค่ะ ตบมือทุกคน พอเข้าปี สองพันสิบเก้า นะคะ ทีมทรงอำนาจทั้งสองทีมคือเบคอนแล้วก็ J Team ค่ะ อาจมีมรสุมมากมายในหลาย ๆ เหตุผลนะคะ บางคนอยากแข่งต่อ บางคนอยากไป stream บางคนก็ฝีมือตันก็มีนะคะ จึงได้มีการโยกย้ายทีม จึงทำให้ปีนี้เองค่ะที่ลีกเวียดนามที่มีผู้เล่นพรสวรรค์สูงอย่าง เอ ดี ซี ผู้คว้าแชมป์ เอ ไอ ซี แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี มาได้อย่างสวยงาม และผู้เล่นเวียดนามอีกหลายคนก็เริ่มมีบทบาท และมีอิทธิพลในวงการ ROV มากยิ่งขึ้นค่ะ แน่นอนค่ะว่า เอ็ม วี พี ทีมในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ต้องยกให้ทีมแฟดไปอย่างไม่ต้องสงสัยอะไรเลยค่ะ เก่งขนาดนี้ ส่วนพอเข้าในปี สองพันยี่สิบ นะคะ หลังจากที่ได้เกิดวิกฤตโควิดเข้ามา ซึ่งทำให้ต้องรายการแข่งขันเนี่ยจะต้องหยุดชะงักไป ซึ่งเป็นที่น่าเศร้าของหลายๆคนมาก เพราะว่าตังเองก็ไม่ได้ดูการแข่งขันในช่วงนั้นเลย แต่เมื่อมีสัญญาณที่ดีขึ้นมานะคะ Tencent และ Garena จึงได้ผุดไอเดียสร้างลีกที่รวม สี่ ประเทศเข้าด้วยกันค่ะ เพื่อชิงความเป็นที่หนึ่งที่แท้จริง ดังนั้นแชมป์ เอ พี แอล สองพันยี่สิบ ที่กำลังแข่งขันกันอยู่ตอนนี้ จะเป็นคำตอบว่าผู้ทรงอิทธิพลในปี สองพันยี่สิบ จะเป็นใคร เอาละค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าใครจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลในปีนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะคะ สำหรับนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตังๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตังทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ตังขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe กับกดไลค์ให้ด้วยนะ เชียร์ทีมอะไรเม้นบอกไว้เลย